ไทย Inside Thailand คุณผู้ชมคุณผู้ฟังปิดท้ายด้วยข่าวสังคมดีๆหนึ่งข่าวจากบริษัทปตท.สผ.
ใช่ค่ะ ปตท.สผ.สนับสนุนงบประมาณ 14.99 ล้านบาทให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะในการจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่า มันเป็นปัญหาที่สำคัญและก็เป็นปัญหาเร่งด่วนระดับชาติทีเดียวนะคะ เรื่องของไฟป่าที่จะต้องได้รับการแก้ไขทางปตท.สผ.ก็เลยจัดงบไปให้ 14.99 ล้านบาทอย่างที่บอก ในการแก้ปัญหาไปจัดซื้ออุปกรณ์สำหรับการป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่า สิ่งที่จะมีการจัดหาประกอบด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่า อุปกรณ์ดับไฟป่าพร้อมยุทโธปกรณ์และโดรนพร้อมกล้องตรวจจับความร้อนสำหรับการบินสำรวจ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นส่วนสำคัญจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่า ลดผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนและสิ่งแวดล้อมได้ รวมทั้งยังเป็นการรักษาไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าของประเทศไทยด้วยจำเป็นมากนะปัญหาไฟป่าของบ้านเรา
ไอ้ที่ผมโดนมากๆนะก็คือให้งบเพื่อไปจัดซื้อโดรนพร้อมกล้องตรวจจับความร้อนสำหรับการบินสำรวจหาจุดกำเนิดไฟ
ถูกใจ ใช่ค่ะ
ไอ้ทีนี้สุดยอดเพราะอุปกรณ์ตัวนี้มันจะช่วย
มันเป็นปัญหา
save ชีวิตของคนที่ไปดับไฟป่าด้วย
ใช่เพราะถ้าเจอก่อนเข้าไปแก้ไขมันก็จะแก้ไขได้เร็วด้วยแล้วก็ลดปัญหาผลกระทบได้เร็วขึ้น
อ่ะโอเควันนี้
วันนี้หมดเวลานะคะเราสองคนขออนุญาตลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ